มันไม่กล้าขึ้นหรอกเพราะมันเคยเอาเสียงมันไปไว้ในช่องมันกูจะบอกให้ ถ้ามันพูดเสียงมากูจะรู้เลยว่าใครมันจะชัดเจนมากเพราะเสียงมันเป็นเอกลักษณ์มาก
พี่หมี
จะเล่นกูเล่นยากเลยนะเพราะกูจริงกูเปิดเผยในที่แจ้งความเลวความชั่วกูก็เปิดเผย กูเปิดเผยทุกอย่างในที่แจ้ง กูเปิดเผยหมดเงินบริจาคเงินบัญชีความเลวความชั่วความดีงามกูเปิดเผยทั้งหมด ไม่มีในที่ลับกูเปิดทุกอย่างในที่แจ้ง เพราะฉะนั้นกูจึงไม่เคยกลัวใคร มึงไม่งงเหรอว่าทำไมกูกล้าพูดทุกอย่างได้มากขนาดนี้เพราะกูไม่มีชนักติดหลัง ถ้ากูมีกูไม่กล้าพูดจำไว้นะ วัวสันหลังหวะเท่านั้นจะไม่กล้าทำอะไรแต่กูไม่หวะกูเลยกล้า บอกบุญนิดนึงใครจะร่วมบุญทองคำกับอาจารย์ทองคำหนัก1 กิโลกรัม การชะงักของเสียง ไม่ได้การเผยแพร่ มันไปจับบลูทูธแน่เลยเนี่ย อ้าวออกไม่ได้อีก เอาค้างไปแล้ว
ไม่ค้างนะผมดูอยู่ ปกติครับอาจารย์
ปิดไปแล้ว
โอ้ปกติเนี่ย
ช่อง เฟซบุ๊กพี่
Facebook
อ๋อ
ทาง
ไม่เป็นไรปิดไปเลย
จะถึงแล้วครับ
จะถึงแล้วครับ
ใกล้ถึงแล้วจ้า อาจารย์ว่า แวะบ้านเพื่อนอาจารย์ก่อนดีกว่าไหม ไม่งั้นวนไปวนมาเสียเวลาดึกแล้ว
ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าค่อยออกมาค่อยแวะอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
ได้
มันเป็นทางผ่านอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะ
ครับ ไปสมุทรปราการผ่านไหมพี่หมี
ผ่านป่ะ
ไม่ผ่านผ่านอยู่แล้วพรุ่งนี้
ผ่านคูซ้ายได้โอเคค่อยพรุ่งนี้ค่อยออกมาใหม่ ใครต้องการร่วมทำบุญทองคำหนัก1 กิโลกรัม ให้ กดไปที่ ID Line @ สาธุเป็นทองคำหุ้มเจดีย์วัดป่านาคำน้อย ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า หุ้มเจดีย์ทองคำหนัก1 กิโลกรัมเราจะไปถวายพร้อมกันวันที่ 29 ธันวาช่วงเช้าที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย 3กำหนดวันแล้วนะ ใครต้องการร่วมบุญทองคำ1 กิโลกรัมนี้ สามารถร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU @ สาธุ ID Line นะ A วงกลมแล้วก็ SATU @ สาธุเข้าไปแล้วจะมีเมนูด้านล่างให้กดว่าร่วมบุญทองคำ แล้วจะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ สามารถกดร่วมบุญได้เลยช่วยกัน ประโยชน์อะไรหลอกเงินเข้ากระเป๋าใครจ้าหลอกเงิน มีหลักฐานไหมจ้า ระวังโดนฟ้องไม่รู้ตัวนะจ้าหมิ่นประมาทนะจ้า ชื่ออะไรเนี่ย ซองชาวเหรอสองชาว ระวังโดนหมิ่นประมาทนะจ๊ะอ้าวยกเลิกข้อความทำไมล่ะจ๊ะไม่แน่จริงอีกคนนึงแล้วเหรอ ทำไมมึงเก่งจังเลยล่ะทำไมเวลากูจะฟ้องปุ๊บทำไมมึงรีบปิดหนียกเลิกข้อความหนีเลยเหรอจ๊ะ ทำไมล่ะ แหมยังไม่ทันแคปเลยอ่ะ โอ้ยมึงไม่เก่งจริงนี่หว่ากล้าด่าชาวบ้านกล้าใส่ร้ายมึงหมิ่นประมาทนะ ทำไมพวกมึงมันสันดานไม่กล้าจริงว่าทำไมมึงกวากแป่งกวากปากมึงนี่เก่งเก่งแต่เวลาโดนเข้าจริงๆทำไมเห็นเงียบร้องเป็นหมาเลยนะ กูว่าร้องเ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 องไปแล้วมั้งเนี่ยกูว่า ร้องเป็นหมาโดนน้ำร้อนลวกแล้วมั้ง เก่งจริงๆ เฮ้ยปากเก่งมึงต้องกล้ายอมรับความเป็นจริงมึงต้องกล้ารับผลของการกระทำสิ โอ้โหลบอย่างไวเลยอะ ลบไวมาก ไวปานสาไฟสายฟ้าฟาด กูชอบมากเลยคนประเภทเนี้ยกูชอบมากเลยอะ และอีพวกที่เอากูไปด่าระวังนะ มันเข้าข่ายหมิ่นประมาทขึ้นมากูไม่รู้ด้วยนะวันไหนคืนไหนกูเกิดบ้าๆบอๆขึ้นมากูแคปหน้าจอเสร็จแล้วรวบรวมหลักฐานฟ้องมึงขึ้นมา ระวังขอโทษไม่ทันนะจ๊ะเตรียมตัวไว้ให้ดีนะอีพวกใส่ร้ายป้ายสีกูได้คำไม่จริงนะ ถ้ากูเล่นมึงขึ้นมาเนี่ยมึงโดนกันหมดในช่องต่างๆกูจะบอกให้ เอาหน้ากูไปเปิดเผยในที่สาธารณะแล้วมี การหมิ่นประมาทชัดเจนเอ่ยชื่อกูชัดเจนว่าเป็นใคร จำไว้ให้ดีนะคลิปวิดีโอของพวกมึงเป็นหลักฐานชั้นเลิศ วันดีคืนดีกูประชุมรวมตัวกันขึ้นมาแล้วอยากจะฟ้องเอาเงินเข้ากองกลางเพราะกูไม่ใช่ค่ะกูไม่ใช่พระกูเป็นฆราวาส ขวานะกูเป็นฆราวาสนะกูฟ้องเอาเงินได้กูไม่ปาราชิก กูต้องรีบทำก่อน แล้วเดี๋ยวกูจะให้ทนายเนี่ยรวบรวม แล้วฟ้องทีเดียว มึงอย่าคิดว่าการ ที่นั่งเงียบๆเนี่ยกูไม่ทำอะไรนะ กูอาจจะกำลังดำเนินการอะไรอยู่แต่กูไม่บอกมึงก็ได้รอนะอย่าลบคลิปนะอีพวกที่เอาไปกูไม่ได้อย่าลบนะรอ รอรอหมายศาล ไปถึงบ้าน แล้วไม่ต้องเตรียมคำพูดขอโทษนะไม่ต้องเตรียมไม่จำเป็นอย่าเตรียม เก็บเงินอย่างเดียว
กระเช้าไม่ต้องซื้อ
กระเช้าไม่ต้องซื้อเสียดายตังค์ไม่ต้องเสียงไม่ต้องเปลืองเอาเงินสดมากูจะเอาเข้ากองกลางไว้เลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม
ไม่รับไหว้
เกิดประโยชน์ไม่ต้องขอไม่ต้องเอามาขอเราไม่ต้องขอโทษไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไปโพสต์ขอโทษไม่กูไม่ใช่วิธีกูเก็บตังค์อย่างเดียว รอนะใครที่เอากูไปแขวนใครที่เอาคลิปกูไปด่าไปเกลียดชัง อ้างอย่างนั้นอย่างนี้ รอนะรออีพวกทุกเว็บทุกเพจที่ทำเอาหน้ากูไปเปิดเผย ข้อมูล PDPA แล้วใส่ข้อความแคปชั่นหมิ่นประมาทใส่ร้ายป้ายสีเตรียมตัวนะจ๊ะ รอหมายศาล มึงอย่าคิดว่ากูไม่กล้าทำกูมีเมตตานะไม่ใช่ไม่มีเมตตากูมีเมตตา เมตตาเสมอแหละ แต่กูกำลังให้มึงหยุด ถ้ามึงหยุดไม่ได้กูจะต้องหยุดมึงไงไม่งั้นอะไรกูกลัวมึงไปนรก การที่มึงหมิ่นประมาทกูดูถูกกูเหยียดหยามกูใส่ร้ายป้ายสีกู กลัวมึงไปนรกกูเลยต้องฟ้องให้มึงหยุดเพราะถ้ากูนั่งเฉยๆมึงไม่หยุดหรอกกูสงสารมึงนี่กูทำด้วยความเมตตานะเดี๋ยวมึงจะหาว่ากูไม่มีเมตตาสอนธรรมะอะไรไล่ฟ้องชาวบ้านต้องฟ้องรู้ไหมเพราะอะไรเพราะมึงไม่หยุดถ้ามึงไม่หยุดเนี่ย กูกลัวมึงไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเพราะการที่มึงเที่ยวละลานชาวบ้านดูถูกเหยียดหยามใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยนรกเดรัจฉานเปรตเป็นที่ไปนะมึงกูเลยต้องฟ้องให้มึงหยุดพอเวลามึงหยุดปุ๊บ นี่แหละความเมตตากูแผ่ไพศาลไม่มีประมาณเพราะเมื่อมึงหยุดปุ๊บเนี่ยมึงก็จะหยุดทำวิบากกรรมไงเมื่อมึงหยุดทำวิบากกรรมมึงก็จะหยุดด่ากูได้เมื่อหยุดด่าได้วิบากกรรมจะไม่เกิดขึ้นกับมึงอีกต่อไปสิ่งที่ทำไปแล้วรับผลจากการกระทำไปแต่มึงเริ่มสำรวมระวังในการไม่กลับมาทำอีกได้โอ้อนุโมทนาสาธุมาก เห็นไหมกูทำทุกอย่างด้วยความเมตตาด้วยความสงสาร อย่าทำเลยเชื่อกูเถอะ แต่ ไม่ต้องลบนะ รอ ใจเย็นๆนะไม่ต้องลบนะเฮ้ยเลยเปล่าวะ
ไม่เลยครับ
อ๋อไม่ต้องลบนะ
เลยครับ
ไม่ต้องลบไม่ต้องลบใจเย็นๆถ้ามึงแน่จริงอย่าลบนะรอ รอหมายศาล รอนะ มึงมั่นใจได้เลยว่ากูตามมึงถึงบ้านแน่แต่กูไม่ไปเองนะกูไม่ไปกูให้ตำรวจไป
ได้คุณหนึ่งพาเพื่อนไปปอทปอท
ปอทกูสนิทกับผู้ใหญ่ในปอท กูรู้จักดีตำรวจเป็นลูกศิษย์กูเยอะตำรวจเนี่ยเป็น FC กูเยอะมากมึงรออย่างเดียวรอรอรอ รอนะจ๊ะ รอจ้ารอจ้าไอ้ที่เรียกกูว่าไอเบียร์อีเบียร์ มึงไม่ต้องบอกว่าเบียร์ไหนหรอกพูดเนี่ยเขาก็รู้ศาลเนี่ยเขาไม่โง่ไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อเต็มแต่สื่อถึงกูทำให้กูเกิดความเสื่อมเสีย มึงโดน โดนหมดเขาฟ้องกันมาชนะนักต่อนักแล้ว ถ้ามึงคิดว่ามึงเก่งมี อำนาจบารมีมากพอก็รอดู รอดูนะไม่ต้องลบคลิปนะให้กูแคปก่อนเพราะตอนนี้กูยังไม่ได้แคป กูจะรอดูคนดิ้น เดี๋ยวถ้ากูไปเปิดดูแล้วคลิปมึงหายนะ ไม่แน่จริงนี่หว่าทำคลิปหาย รอรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาหม้อแกงให้อาจารย์หน่อย
ลงทางนี้ อยู่หน้าครับ
อยู่ตรง
หม้อแกงอยู่หน้าครับ
ไหนอ่ะอ๋ออยู่ข้างหน้า
อาจารย์ต้องลงทางนี้ไหมอ่ะ ต้องลงทางนี้ว่าจะไม่ต้องเปิดประตูอันนั้นไว้เหมือนเดิม
ได้ ปิดไลฟ์เลยก็ได้มั้ง อาจารย์ปิดไลฟ์ก่อนอาจารย์แจ้งให้ทราบครั้งสุดท้าย เราจะร่วมทำบุญทองคำวัดป่านาคำน้อยด้วยการสร้างเจดีย์กัน สร้างเจดีย์ทองคำกู จะเป็นนักบุญทุนชาวบ้านเราจะมาสร้างเจดีย์ฉ่ำกัน สร้างทองคำถวายวัดวาอารามเพื่อสร้างเจดีย์ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพ่อแม่ ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ใครต้องการทำบุญให้ร่วมกัน ไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุกด เข้าไป A วงกลมแล้วก็ SATU กดเข้าไปนะแล้วจะมีข้อความด้านล่างเป็น list เมนูเป็นเมนูกดเลือกเมนูได้เลยทำบุญทองคำอ่านดูแล้วก็กดปึ้งจะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ เมื่อมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ก็ กดโอนเงินตามกำลังทรัพย์ของตนนะอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนให้ตนเองได้ยาก แล้วก็เราจะไปถวายพร้อมกันวันที่ 29 ธันวาดูตามที่ปักหมุดไว้ ปักหมุดไว้ ID Line @ สาธุ ใครต้องการร่วมบุญกดเข้าไปร่วมกันเดี๋ยววันที่ 29 เราจะไปถวายด้วยกัน อาจารย์ขอตัวเลยแล้วกันนะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนนะยินดีกับทุกท่านทุกคนด้วยพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันไลฟ์สดอนุโมทนาทุกท่านทุกคนจ้าสาธุสาธุ